สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับ กับ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED และวันนี้เรามีนาฬิกา Rolex Cosmograph Daytona นะครับ รหัส REF 116500LN หรือที่เรียกกันว่า Panda นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาใช้บริการเช็คแท้ปลอมกับ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คสภาพนาฬิกาว่านาฬิกานั้นมีสภาพดีร้ายขนาดไหนนะครับ ด้วยการทดสอบระบบเวลานะครับ กับเครื่องทดสอบระบบเวลาวิชี่นะฮะ และที่ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ เรามีบริการตรวจเช็คสภาพนาฬิกานะครับ ตรวจเช็คฟรีนะครับ แต่ถ้าหากมาตรวจแท้ปลอมนาฬิกานะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับผม แล้วแต่ความยากง่าย แล้วแต่แบรนด์ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ และถ้าหากสนใจที่จะสอบถามบริการเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักเข้ามาถามได้ใน Facebook Fanpage นะครับ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED ที่เป็น Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับ เราจะมีคลิปดีๆลงทุกวันทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ